นะ วันนี้ผมก็จะมา เออสวัสดีท่านผู้ชมกันอีกครั้งนะฮะ ก็รู้สึกรายการ เอ CH นะฮะวันนี้ผมก็จะมาแจ้งข่าว Facebook นะฮะผมมี Facebook แล้วครับผมก็ add มาได้ครับ ก็ add มาได้ครับผม ก็ชื่อเดี๋ยวบอกนะฮะแต่ไม่บอกแล้วครับอีเมลผมนะ ผมก็มีเพื่อนกันสองคนก็สมัครเมื่อกี้ผมก็เพิ่งสมัครนะฮะ สมัครเมื่อคืนละเพราะอะไรรู้ไหมเพราะว่าไว้ก่อนที่มันโดนแฮ็กนะฮะ เนาะ เนี่ยกูมีเพื่อนกันสองคนนะแม่กับเพื่อนในไลน์นะคุณแบ็คอะนะก็ไม่ได้ครับเออนะ ชื่อก็แบบไหนขอดูก่อนเลย อ่ะก็ชื่อสนันสิงห์กะโหลกนะครับเออก็แอดมาได้นะ แอดมาเลยครับผมก็ ก็นะฮะแล้วจะรู้สึกว่าจะสร้างแฟนเพจนะฮะ อาจจะสร้างนะเออ นี่ก็ใช้mobizen อัดนะ เออเนาะ ก็ใช้อัดอีกครั้งนึงกันนะเออ เออ ผมก็บันทึกของ พี่ดูฟาสเตอร์ พี่ฟิลลิ่งพี่ฟิลพี่ฟิลลิ่งคุกนะฮะ ครั้งเท่านี้แหละครับผม ก็ ก็มาดูได้นะครับแล้วผมก็จะตอบแชทไปนะว่างๆนะฮะ ก็สำหรับน้องอ่า
คนที่คอยชวนเพื่อนแบบเสียงานเสียการชวนเที่ยวอะไรเงี้ยตลอดก็เป็นตาม character ไหม
โอ้ยหายใจไม่ออกแล้ว แล้วผมก็จะตอบไปนะ ด้วยเอฟดีนะ
วันนี้ขอลาไปก่อนนะครับ
นะครับผมผมก็จะตอบไปนะ ก็อาจทักมาได้นะครับ เนาะ โอ้ยหายใจไม่ออกเลยนะ ก็ขอจบคลิปวันนี้นะครับ